เอ๋ <laughs> สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากลับมาทำงานแล้ว น่าอาจจะโทรมอีกนิดนึงนะ กลับมาทำงานก็น่าโทรมเพราะว่าเพิ่งเลิกงานก็มาอัดไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีเวลาอัดเพราะเดี๋ยวถ้าบินออกเดี๋ยวจะไม่ได้อัด ก็ งานที่เรามาทำในครั้งนี้เป็นงาน FIFO หรือว่าเป็นงาน Fly in Fly out งาน Fly in Fly out คืออะไร งาน Fly in Fly out ก็คืองานที่เดินทางมาทำงาน แล้วก็กลับจากงานโดยการ fly <laughs> ตามชื่อเลย ก็คือปกติงานเราก็ขับรถไปใช่ไหม แต่ไม่งานส่วนมากของ Fly in Fly out ก็คือจะอยู่ห่างไกลความเจริญ ซึ่งคนเขาแบบไม่มีไม่มาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่นี่ เขาอยู่กันในเมืองใหญ่ แต่ว่าเขาต้องการคนงานในที่นั้นๆ อย่าง เอ่อที่เรามาทำมันเป็นงานของบริเวณเหมืองเนาะ ก็เขาต้องการคนงานมาทำงานที่เหมืองแล้ว เอ่อ คนงานส่วนมากถ้าให้มาแบบอยู่เลยเขาก็ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นงานมันก็เลยเป็นเหมือนแบบเออบินเพื่อมาอยู่ที่นี่แล้วก็มาทำงานแล้วก็กลับไป แต่ว่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นงานเหมืองเท่านั้นนะ ก็มีเพื่อนแบบไปทำงานอย่างอื่นที่มันเป็น fly in fly out เหมือนกัน แต่ไปในจุดที่แบบคนเขาไม่ค่อยแบบอยากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานเขาก็ support การ fly เข้ามาให้ ก็อย่างอ่ะเรามาพูดถึงงานเราดีกว่า งานเราก็เป็นงานแบบ อ่า fly เข้ามาในในจุดที่แคมป์ที่เขาทำงานเหมือง แต่เนื่องด้วยเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ <laughs> ไม่สามารถไปแบกหามหรือไม่ได้มีแบบเอ่อ license การช่างอะไรที่จะสามารถแบบทำงานช่างจริงจัง แล้วเราก็เอ่อ ไม่รู้ว่าแบบจะเริ่มอะไรอย่างนั้นโอเคไหมคือเราไม่ได้แบบมาสายช่างเราก็เลยเลือกที่จะทำสายผู้หญิงผู้หญิงนั่นก็คืองาน utility utility คือ มันเป็นชื่อเรียกของงาน fly in fly out utility มันเหมือนแบบ hospitality โดยรวมทั้งหมดที่แบบของ campsite อ่ะก็คือตัวเหมืองก็คือของที่ทำงานของบริษัทหนึ่งบริษัทเหมือง แต่บริษัทเขาก็จะจ้างบริษัทหนึ่งเพื่อที่จะดูแล campsite ทำแบบทำความสะอาดดูแลอาหารการกิน manage campsite อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาทำในส่วนแคมป์ ก็ ในสำหรับ utility นะสิ่งที่เรา ต้องทำไม่ถึงก็ต้องหรอกก็คือควรจะที่จะทำได้ก็คืองาน clean housekeeping งานเอ่อ dining room งานในห้องครัว แล้วก็งานขายของหรือไม่ก็ตามในบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ละที่เราลงบินไปเข้าแต่ละแคมป์เขา manage ไม่เหมือนกันบางแคมป์เขาก็แบบเอา เออเนี่ยจัดคน ลงเป็นจุดๆ บางแคมป์ก็เป็นคนที่แบบอ่ะเช้าทำอย่างนี้บ่ายทำอันนั้น หรือแบบสลับวนไป หรือบางทีเขาก็แบบเอาไปเสริมคนที่เขาบินออก คนประจำที่เขาบินออก แล้วก็ยังไม่กลับมาก็เอาเราไปเสริมอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่ ก็คือของหลายก็คือเนาะ ขอโทษชอบพูดคำซ้ำ อ่ะ ก็ของที่แคมป์เขาก็จะมีคนประจำเขาเป็นเหมือนแบบบินมาลงบินกลับที่เดิมตลอด แต่อย่างของเราเราอยากจะแบบเห็นที่ใหม่ๆ เรารู้สึกแบบตื่นเต้นกับงานนี้ เมื่อตอนเราสมัครตอนแรกเราก็อยากเห็นที่ใหม่ๆ เราก็เลยสมัครผ่านเอเจนซี่เป็นเหมือนแบบ casual ที่สามารถไปลงที่นี่ได้ไปที่นั่นได้หรือย้ายที่ไปอีกที่หนึ่งได้แล้ว แต่ว่าที่ไหนเขาขาดคนเราก็จะได้เห็นการ manage การบริหารที่หลากหลาย และเเรายังสามารถแบบบอกเขาเขาจะโทรถามเราก่อนบินทุกครั้งว่าเออ week นี้ available ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาถึงค่อยจองให้เรา เราก็สามารถบอกว่าเออไม่ไม่เอา week นี้ขอเป็นอีก week หน้าขอพักสอง week สาม week มันแบบยืดหยุ่นนะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ชอบเหมือนกันงานนี้ แล้วพอบินเข้ามาทีก็คือทำงานยาว แต่ละแต่ละส่วนงานบางทีอาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่โดยพื้นฐานแล้วอ่ะ มันจะเป็นแบบสองหนึ่งก็คือบินเข้ามาสอง week กลับไปอยู่เพิร์ธหรือว่าอยู่เมืองที่เราบินออกกลับไปอ่ะอีกหนึ่ง week แล้วก็บินมาใหม่อีกสอง week อะไรอย่างเงี้ย ก็คือช่วงทำงานก็คืออยู่ที่นี่เลยอยู่กินแล้วก็ทำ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 งาน พอกลับไปก็คือแบบพักผ่อนเที่ยวหรือจะทำงานเสริมก็ได้แล้วแต่เรา ก็ อืม พูดถึงไหนล่ะ สมัครงานเหรอ พูดไหมเอาแบบคร่าวๆแล้วการสมัครงานยังไง อันนี้คือก็ยื่นเปิดเปิดเว็บ Google แล้วก็ดูว่าแบบเอ่อ fly in fly out ลอง search at utility อย่างเงี้ย ก็มันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นมา เราก็ลองยื่นไป เราก็ยื่นแบบการประสบการณ์เราทั้งหลายทั้งแหล่ก็ยื่นไปให้หมด แล้วเขาก็จะแบบโทรมาคุยมาสัมภาษณ์ แต่ว่าเขาก็จะมี request แบบ certification บางอย่าง พวกแบบ food handling อะไรนะ แบบ เอ เอช เอ เป็นเขาจะมี list มาให้เป็น cert อะไร แล้วก็มี request police check อะไรเงี้ย เราก็ไปทำให้เรียบร้อยเข้าเว็บไซต์ไปเรียนไปยื่นไปขอใบ พอได้ cert มาเราก็เอา certificate เนี้ยยื่นในการขอสมัครงาน ก็ทำตามขั้นตอนเขาพอเราแบบคร่าวๆเลยนะ พอเขาโทรมาเขาสอบถามอะไรเรียบร้อย เราก็เขาก็จะส่งลิงก์มาให้เรา เราก็เข้าไปสมัครในลิงก์ ในลิงก์ก็จะมีให้เราแนบเอกสาร แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการเอ่อ เอ่อกรอกข้อมูลต่างๆที่เขาขอแล้วมันก็จะมีการเรียนเพิ่ม มันจะเป็นการเรียนให้แบบให้เข้าใจในโมดูลต่างๆ หรือได้ไป หรืออาจจะเป็นแบบส่วนมากก็จะเป็นเรื่อง safety นี่แหละ แล้วก็เรื่องพวกการถนอมอาหารการแบบ manage อาหารยังไงให้มัน safe อะไรประมาณนี้ พอแบบเรียนเรียนเรียนครบต่างๆ แล้วเขาก็จะส่งเราไป ตรวจสุขภาพ อาจจะแบบ ไม่จำเป็นต้องเรียนเสร็จก่อนอะไรก็ได้ เออ ก็มีขั้นแบบตรวจสุขภาพ พอตรวจสุขภาพผลผ่านเป็น green เขาก็จะ book เรา induction อีกทีหนึ่ง บางที่ก็เป็น induction ออนไลน์ก็แล้วแต่ที่ พอหลัง induction เสร็จเราก็รับชุด บางที่ก็ให้บางที่ก็ไม่ให้นะ <laughs> ก็เออของที่เราเขาให้มาสองชุด แล้วก็ไปรับชุด รับชุดเสร็จก็พร้อมบิน เขาก็ book flight book ที่เอ่อ confirm ว่าเออไปลงแคมป์นี้นะ ส่งตั๋วเครื่องบินให้เราก็บินเลยจ้า เอาล่ะ เรามาเริ่มบินกัน เอาละ ตอนนี้เราก็อยู่กลางแจ้งที่แดดร้อนจ้า เราจะพาทุกคนมาเอ่อเยี่ยมชมแคมป์ ไปดูกัน เริ่มจากลานจอดรถก็คือจุดนี้จะเป็นจุดที่บัสเลี้ยวเข้ามาแล้วก็มาจอดส่งเรา หลังจากที่บัสส่งเราเรียบร้อยเราก็เดินเข้าส่วนของแอดมิน ก็คือตึกข้างหน้านี้ ในส่วนแอดมินเขาก็จะให้กุญแจเรา แต่ว่าเขาให้หลังบ่ายสอง ก็ก็มาถึงก็ทำงานก่อนแหละ แล้วก็พอได้กุญแจเราก็ไปเข้าห้อง แต่ว่าตอนนี้เราจะพาทุกคนเดินชมส่วนกลาง อันนี้เป็นห้อง ice room ก็ในห้อง ice room ก็จะเป็นห้องน้ำแข็ง ก็จะมีน้ำดื่ม แล้วก็จะมีที่กดน้ำแข็ง ให้เราเตรียมน้ำแข็งเอาไว้ไปทำงานในเหมือง <laughs> ถ้าออกจาก ice room ออกไปทางนั้นก็จะเป็นห้องเอ่อ recreation ก็เป็นเหมือนแบบห้องพักห้องนั่งพักผ่อนของพนักงาน ช่วงรอรถหรือว่าช่วงเอ่อก่อนไปทำงานหรือช่วงพักของพนักงานในแคมป์ ห้องข้างใน recreation ก็จะเป็นแบบห้องเอาไว้นั่ง มีไมโครเวฟ มีเตาอบ มีตู้เย็นเอาไว้ให้พนักงาน ใส่ของกินนิดหน่อย แล้วก็เป็นแบบเนี่ยที่นั่งดูทีวี อันนี้จะเป็นเหมือนห้องของนะโอ้เป็นเหมือนแบบ เรียกอะไรอะเวลา pre-start อะก็คือบอร์ดเนี้ยก็คือบอร์ด pre-start ของที่ทำงาน ถ้าเราก่อนเริ่มงานแล้วก็ต้องมาแบบอืม pre-start considering about เอ่อทุกๆอย่างเกี่ยวกับความเสี่ยงหรือเอ่อ hazard อะไรต่างๆ เราจะได้ทำงานอย่างระมัดระวัง เดินมาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นส่วนของบาร์ บาร์ก็คือเหมือนแบบที่เขามีขายพวกเบียร์ เอ่อ แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย ให้แบบคนมานั่งสังสรรค์ดื่ม แล้วก็มีเตาบาร์บีคิว บางทีเขาก็สามารถ request ขอทำบาร์บีคิวได้ เหมือนแบบเออไปสั่งในครัวแล้วก็มานั่งทำบาร์บีคิวสังสรรค์งานเลี้ยงกันตรงนี้ ก็ส่วนครัวก็คือมองไปทางนั้นเห็นไหม ทะลุเข้าไป ตรงนั้นอาจจะเป็นส่วนครัวแต่เรายังไม่พาเข้าไป เพราะว่าเอ่อในครัวจะมีคนอยู่ตลอด และถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปเขาก็จะมองเราก็ไม่สามารถพูดอธิบายได้ แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตอนเย็นว่าได้เห็นสภาพข้างในมากน้อยแค่ไหน ไม่รู้ว่าแบบเราถ่ายวิดีโออะไรเขาจะแบบมองกันเยอะไหมแล้วก็เขิน ไม่งั้นเราก็จะลงเป็นรูปเอ่อที่เราถ่ายตอน ทำงานแทน <laughs> อันนี้เป็นห้องแบบ ห้องพักห้องห้องเตียงเอ่อ ห้องจัดงานประชุมอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นห้องโถงห้องหนึ่งแล้วก็ถ้า จาก เอ่อจากห้อง kitchen ฝั่ง ทางโน้นนะที่เป็น kitchen ถัดมาอีกนิดนึงก็เป็นจิมเป็นเหมือนแบบห้องออกกำลังกาย ก็เมื่อกี้ลองเดินดูมีคนอยู่ข้างในแต่ว่า เดี๋ยวอาจจะแบบ ลองถ่ายให้ดูแวบๆว่ามีเครื่องประมาณไหน อันนี้คือข้างใน ของจิม ก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆ เครื่องยกน้ำหนักเอ่ย เครื่อง อะไรบ้างเราก็ไม่ค่อยรู้ แล้วก็มีจักรยาน ฝั่งนี้เป็นจักรยานไว้ต่อยมวย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลู่วิ่ง อู้โชคดีนะเนี่ย ไม่มีคน <laughs> ไม่งั้นละเขินแย่เลย ก็ประมาณนี้สำหรับ จิมของเรา ถ้าจากจิมไปฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นที่พักที่พักแบบ ยาวๆเลย ส่วนกลางก็จะอยู่แค่ตรงกลางนี่แหละ ก็จะเห็นว่าก็จะมีสนามเมื่อวานมีคนตีกอล์ฟอยู่ตรงนี้ ก็เป็นแบบสนามลานไว้ออกกำลังกายเช่นกัน ตรงนี้เป็น ห้องซักผ้า พวกแบบสีโทนแดงๆเนี่ยห้องซักผ้าหมดเลย มีเยอะมากเกือบยี่สิบห้องได้ แล้วก็กลับมาจุดนี้เหมือนเดิมเป็นแบบ เราน่าจะเปิดไม่ได้เขาน่าจะล็อกอยู่ มันจะเป็นห้องโถงเวลามีประชุม Toolbox หรือว่า เอ่อมีจัดงานเลี้ยงงานคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้วเราก็ เอ่อจัดในห้องนี้ แล้วถัดจากห้องนี้ไปตรงนู้นเป็น เอ่อ swimming pool เป็นสระว่ายน้ำ แต่ว่าสระว่ายน้ำใหญ่นะตอนนี้คือมันเอ่อมันลื่นหรือมันอันตรายอะไรนิดนึงแหละเขาก็เลยกั้นเอาไว้ไม่ให้ใช้ แต่วันก่อนยังใช้ได้อยู่เลย เดี๋ยวถ้าเขาซ่อมเสร็จก็ก็ใช้ได้ เราก็สามารถมาว่ายน้ำได้สำหรับ อากาศแดดอันร้อนเปรี้ยง แบบนี้ <laughs> ถ้าเดินมาเรื่อยๆฝั่งทางโซนข้างหลังแล้วก็โซนข้างๆตรงนู้นก็จะเป็น เอ่อ ที่พักแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูใน ห้องซักผ้าห้องหนึ่งก่อน เพื่อให้ดูว่าแบบเป็นประมาณไหน ใน เอ่อ คอนเทนเนอร์เดียวกันกับห้องซักผ้าจะมีห้องของ housekeeping ห้องนี้ก็จะเป็นแบบห้องเก็บสารเคมีอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นลินินก็เป็นเหมือนแบบผ้าเอาไว้ปูอะไรเงี้ย เวลาเราจะทำความสะอาดเราก็มาเบิกตามจุดเครื่องซักผ้า จุดห้องซักผ้าใกล้ๆ อันนี้เป็นส่วนของ Resident ก็ นี่ ปึ๊บ มีเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าให้พร้อม แล้วก็มีคนมาทำความสะอาดเรื่อยๆ ที่นี่ดีอย่างหนึ่งก็คือเขามีผงซักผ้า ผงซักฟอกให้เราไม่ต้องเตรียม ก็คือมีให้เลย แล้วก็ซักเสร็จแล้วก็อบ บางคนก็ไปตากข้างนอกก็แล้วแต่ แล้วก็อันนี้เพิ่งมีปีที่แล้วไม่มี คือกล้องวงจรปิดถ่ายเราให้เราเห็นตัวเอง แต่แด้ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเขา เอ่อ อาจจะมีแบบของหายหรืออะไรเขาก็เลยเอามาติด อันนี้เป็นแบบเหมือนถ้าใครกลัวว่าจะเทสแอลกอฮอล์ก่อนทำงานไม่ผ่านก็มาลองอันนี้ก่อนได้ก่อนที่จะไป test เพราะว่าที่นี่การทำงานก็คือทุกครั้งก่อนเริ่มงานเราจะต้องแบบเป่าแอลกอฮอล์ test แล้วก็ให้มันแบบเป็นศูนย์เท่านั้นถึงจะเริ่มงานได้ ก็ประมาณนี้ ถ้าถัดจากตรงนี้เดินไปทางซ้ายไปเรื่อยๆจนสุดมันก็เป็นส่วนของเอ่อ ลานจอดรถที่เราเริ่มต้นก็หมดแล้วสำหรับสี่เหลี่ยมตรงกลาง อ่ะ เราเดินกลับที่พักของเรา ของเราอยู่ในโซน D นะ ที่พักเรา เลข D ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง ก็นับไป ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม อ่ะ ถึงแล้ว D ศูนย์สาม แต่ว่าเนื่องจากห้องสภาพห้องนะตอนนี้คือรกมากมากๆ เรากองทุกอย่างไว้ที่พื้น <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะขออนุญาตโชว์รูปที่เราเพิ่งมาถึงวันแรกและถ่ายสภาพห้องที่มันดูดี นี่เราทำ night shift แล้วก็ติดป้าย night shift เอาไว้เขาจะได้รู้แล้วก็ไม่มารบกวน ตอนนี้เขาทำความสะอาดอยู่ตรงนู้น ทุกคน ตอนนี้เย็นแล้ว เรากำลังจะเดินไปกินอาหารเย็นกัน คือทำงานกะดึกนะรอบนี้ ก็เลยนอนกลางวันแล้วก็กว่าจะนอน <laughs> แล้วก็ตื่นมาห้องอาหารเปิดสี่โมงถึงหกโมง แต่ว่าไม่ใช่ เอาใหม่ ห้องอาหารเปิดสี่โมงถึงสองทุ่ม แต่ว่าเราอะตื่นหกโมงแล้ว งัวเงียตื่นมางัวเงียมาก วันนี้เขามีคริสต์มาสดินเนอร์ โอ้โห แบบนะ มีคนอายเขา เดี๋ยวถ่ายข้างหน้าดีกว่า ก็คือวันนี้เขามีแบบจัดคริสต์มาสดินเนอร์พอดีวันที่เท่าไหร่เนี่ย ห้า ห้าธันวา ทำไมคริสต์มาสดินเนอร์จัดห้าธันวา ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเรากำลังจะเดินไปดูอาหาร อร่อยอร่อย ตั้งใจจะไปตั้งแต่สี่โมง แต่ว่าไม่ทัน ตื่นไม่ไหว กว่าจะตื่นก็หกโมงแล้ว หวังว่า ล็อบสเตอร์ ยังอยู่นะ ถึงแล้วตึกทางเข้า อาจจะขออนุญาตไม่พูดนะ เพราะว่าถ้าคนเยอะแล้ว เราจะพยายามแบบ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่า ได้ ล็อบสเตอร์ มากินนะทุกคน แต่ว่ามานั่งกินกับเพื่อน ก็เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ หลังจากกินเสร็จเราต้องเอาจานมาเคลียร์ตรงจุดนี้ และเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งคลิป อืม คนเยอะมาก วันนี้คนเยอะมาก อันนี้จะเป็นคลิปให้แบบตักอาหารกลางวันไปกิน คือตอนนี้ในรูปก็จะดูแบบเลอะเทอะนิดนึงเพราะคนมาตักกันเยอะ ก็จะมีอาหารต่างๆ มี area ให้แบบ prepare มีขนมปัง แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกแบบสลัดอะเนาะ ก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีของแบบของแห้งให้หยิบไป มีผลไม้ อันนี้จะเป็นแบบฝั่งผลไม้โยเกิร์ตเค้ก หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดแบบอยากกินแซนด์วิชสำเร็จรูปก็หยิบตรงนี้ได้เลย มีโยเกิร์ตสำเร็จรูปด้วย แล้วก็มีพวกพาย พวกซุป ก็อืม ของเราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อาหารสไตล์ฝรั่ง บางทีเราก็มาตักข้าว แต่ว่ามันก็จะซ้ำๆกันนิดนึงในแต่ละวัน ก็จะคล้ายๆกันอยู่ เอาละให้คะแนนได้นะ อ๋อ มีของหวานด้วย มีโซนไอศครีมตรงนี้ หรือว่าจะเป็นแบบ soft serve ตรงนั้น อันนี้จะเป็นโซนอาหารเช้า เป็นทางปังขนมปังปิ้ง มีโซนกาแฟ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า คนเยอะ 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 แล้วก็อันนี้เป็นคาเฟ่ สั่งกาแฟที่คาเฟ่ก็ได้ แล้วก็เป็นร้านค้าไปด้วย และร้านค้าก็ ก็เหมือนร้านทั่วๆไป มีของของใช้ มีขนมนิดหน่อย แล้วก็มีพวกแบบน้ำ อืม อาหารคาเฟ่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินผ่านบาร์แวบๆ เข้าจากทางด้านหลัง <laughs> ไปดูบรรยากาศว่าบาร์มันจะเป็นประมาณไหน แต่ว่ามันก็จะมีแบบ อ่า มีคนนิดนึง มีเบียร์นิดหน่อยไม่ค่อยเยอะ ไม่รู้ทำไม อืม ก็อันนี้เป็นบรรยากาศข้างหน้า ส่วนมากก็มาซื้อ เอ่อแคนหรือแท็บหรืออะไร แล้วก็นั่งกินแถวๆนี้แหละ อยู่บาร์กินบาร์ อืม บรรยากาศประมาณนี้ ขอโทษที่มุมกล้องไม่ค่อยสวย แต่ว่า ลานนี้ไม่รู้มีไว้ทำไมเหมือนกันนะ ก็ <laughs> เป็นลานเอาไว้ให้เดินอ้อม นั่นนะ เราเดินผิดฝั่งหรือเปล่า มาทางข้างหลังอีกแล้ว ที่พักเราอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนู้น ฝั่งตรงนู้นเลย ซึ่งเราก็ต้องเดินอ้อมสนามนะ เดินลัดไม่ได้ นี่ลานบาส เทนนิส หรือว่าจะเล่นอะไรก็ตามแต่เล่นได้หมด เอาละทุกคนเราเดินกลับมาแล้ว โอ้โห แสง เมื่อกี้ไม่รู้ว่าถ่ายได้ภาพได้อะไรบ้างไหม คือ <laughs> คนเยอะจริงๆ เราก็แบบ อ่า เขินนะเวลาคนเยอะเราก็ไม่อยากถ่ายไม่อยากยกกล้องแบบ เออ <laughs> ถึง ถึงไม่ยอมทำ YouTube สักที เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้ เราเป็นคนขี้อายให้เราเดินถือกล้องหรือ เออ สัมภาษณ์ใครอะไร มัน มันเขินจริงๆ เอาเป็นว่าก็หวังว่ารูปที่แบบถือกล้องเดินถ่ายก็คงจะไม่เสียนะ คงจะเก็บมาเป็นข้อมูลได้บ้าง อืม เนี่ยแสงเยอะไปหมด แต่ในห้องก็ ก็แสงไม่สวยเหมือนกัน ดึกแล้วแสงไฟข้างในห้องก็ไม่ค่อย อะล่ะ เดี๋ยวนะ หามุมก่อน มุมนี้ละกัน ก็ขอจบคลิปการเดินสำรวจแคมป์ที่เพียงเท่านี้ ตอนนี้เราทำงานอยู่แต่ว่าคลิปทำงานกำลังคิดอยู่ว่าจะทำเป็นในรูปแบบไหนดี เพราะว่าเราไม่ได้ทำที่นี่ที่แรกเนาะ ปีที่แล้วเราเคยทำแบบอย่างคลีนเราก็ทำอะคลีนหลายที่ ห้องอาหารก็มีที่นี่แล้วก็อีกที่หนึ่ง แล้วก็เคยทำในบาร์ด้วย เพราะฉะนั้นงานมันก็แบบคิดอยู่ว่าเราจะลงแค่ที่เดียว หรือว่าเราจะแบบเอาแต่ละที่มารวมๆกัน แล้วก็พูดอธิบายไปดี เพราะว่าเวลาเราทำในที่หนึ่งอะเราไม่สามารถ เอ่อ ถ่ายได้เยอะ เรา เราทำแล้วก็โฟกัสที่ทำงานใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมีเวลาว่างตรงไหนหรือเราทำอะไรคนเดียว เราก็หยิบขึ้นมาถ่ายได้บ้างนิดหน่อย แต่พอแบบช่วงยุ่งๆ เราก็ต้องทำ เพราะฉะนั้นเรา เราไม่ได้แบบทำ YouTube จริงจังอะ เราไม่ได้ตั้งใจจะแบบ เอ่อ ยังไงอะไม่ได้แบบมาขอเขาว่าเออขอทำเป็น YouTube แล้วแค่เก็บบรรยากาศเก็บแบบเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาอธิบายให้ฟังเฉยๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอเป็น อี พี ถัดไปถัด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 ไปเรื่องเกี่ยวกับงานต่างๆ ก็เดี๋ยวถ้าใครชอบงานแนวนี้ชอบงาน Fly in Fly out แบบนี้ก็ติดตามได้นะ <sighs> แล้วฟึบฟึบฟึบมุมนี้ดีกว่า <laughs> ก็เดี๋ยวสำหรับครั้งนี้ อี พี นี้การเดินชมแคมป์นี้ เราขอจบแต่เพียงเท่านี้ พลาดบ้างเละเทะบ้างตลกบ้างอะไรก็ขออภัยสำหรับ อี พี นี้ นะทุกคนบ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาชม ถ้าใครแบบอยากจะช่วย support กดไลค์กด Subscribe ยินดีมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายนะ